กด sub นะครับ กด sub กด sub เลยครับ ถ้ากด sub ยังไม่พอกดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยครับ สภาพภายนอกและภายในยังดูสะอาดและเรียบร้อยดีมากๆเลย เริ่มทำกันหมดทั้งคันนี่นะก็ตั้งแต่ด้านนอกเลย เปลี่ยนสีใหม่ทั้งคันนะ เสริมลิ้นหน้ากันชน ใส่สปอยเลอร์ บางคันก็หางปลาแล้วก็มีซันรูฟนะโอ้ซันรูฟจะกี่ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้นก็ว่ากันไปนะ สำหรับช่องทางที่ท่านจะได้ติดต่อกับเจ้าของรถผู้ขายนะครับ ก็อยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับ เพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่เรานำเสนอมันก็มาจาก Facebook Marketplace นะครับ ที่นี่มีแต่ของดีๆจริงๆนะฮะก็ รายละเอียดก็จะมีอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ เจอชื่อผู้ขายโปรไฟล์ผู้ขายท่านก็สามารถเข้าไปใน Facebook แล้วก็ พิมพ์รายชื่อของเจ้าของผู้ขายเข้าไปได้เลยครับแล้วกด search ก็จะเจอเขาเองครับ แล้วก็ message หรือถ้ามีเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อไปหาเขาได้เลยนะครับผม ถ้าเรื่องภายในนี่ส่วนที่เหลือนอกจากพวงมาลัยกับเบาะที่เห็นกันชัดๆและที่เหลือก็ตามชอบแล้วล่ะ จะเป็น จอ DVD ไหมเครื่องเสียงไหมหรือจะติด roll bar นะ roll bar พวก ค้ำหลังค้ำ C ค้ำ B นะครับค้ำ A เต็มระบบก็มีเยอะหลายคันเหมือนกันนะ รถแต่งซิ่งพวกนี้นะ ถ้าเป็นช่วงล่างนะครับ เห็นหลักๆเลย subframe ปีกนกที่ติด เวลาก้มดูใต้ท้องรถนะครับ หลายคันจะถ่ายรูปมาให้ดูเลยนะ เป็น subframe เป็นเหล็กบ้างเป็นสเตนเลสอลูมิเนียมบ้างนะ พวกนี้ช่วยในการทรงตัวเข้าโค้งนะ